SONY W115 เปลี่ยนแรม ที่ติดมา เปลี่ยนแรมถอด ถ่านก่อน อันดับแรก ไขน็อต 1 2 3 เปิดฝาออก ไขน็อตถอดฮาร์ดดิสก์ออก 1 2 3 4 ถอดฮาร์ดดิสก์ออกไปเลย ใต้ฮาร์ดดิสก์จะมีน็อตสีดำ1ตัว ถอดออกไป น็อตสีขาวตรงปลั๊ก SATA 1ตัว ถอดออกไป น็อตตรงนี้ ตรงใต้แบตเตอรี่ตัวที่1ใต้แบตเตอรี่ตัวที่2เริ่ม แค่นี้หงาย ขึ้นงัด เปิดคีย์บอร์ดได้เลย เปิด ง้างซ้ายขวา แรมที่ให้มาจะเป็นตัวนี้ ใส่เข้าไปเลย2 กิก ประกอบ ใส่น็อตได้ ใส่น็อตคืนให้ครบ ใส่ฮาร์ดดิสก์1 2 3 4 ฝา ใส่น็อต โอเค ready เสร็จเรียบร้อย โอเค ปุ่มกดอีกที